สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ ก็จะนำเหรียญ ชนิดห้าบาท แบบหายากที่สุด และราคาแพงที่สุด มาให้ข้อมูลท่านผู้ชม เหรียญสองเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ ไม่มีกระแส ไม่มีความนิยม นะครับแต่ สามารถนำมาให้ข้อมูลท่านผู้ชมได้ เนื่องจากว่า เหรียญ ที่มีกระแสมีความนิยม ทุกคนอาจจะไม่มี นะครับ เหรียญห้าบาทรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีกระแสมีความนิยม มีราคาซื้อขายแบบแพงๆ ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบ นะครับ จำนวนการผลิตก็น้อย รองลงมาก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหก ก็ หายากพอสมควร แต่ที่หายากกว่า ชนิดห้าบาทที่หายากกว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ หายากกว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ มีอยู่ที่ที่เดียวที่ท่านจะต้องติดตามได้ก็คือช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล ในคลิปวิดีโอนี้ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับ ก็มาดูเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ถ้าเป็นเหรียญจริงนะครับ มีความนิยมมีกระแสราคาแพง ผ่านการใช้เขาเริ่มต้นซื้อขายกันตั้งแต่ สองพัน บาท จนถึง หนึ่งหมื่น นะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ ไม่ใช่เหรียญจริง และไม่ใช่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบตัวจริง เป็นเหรียญที่มนุษย์ดัดแปลง มี เอฟ ซี ส่งรูปมาให้ผมดู ผมก็เลยขอซื้อ สามร้อย บาท เป็นค่าจัดเก็บบอกว่าเก็บได้ในงานบวชที่บ้านนะครับ ผมก็เลยซื้อมาเพื่อที่จะรีวิวให้ข้อมูลท่านผู้ชมนะครับ ผมก็ดูออกนะครับ ไม่ใช่ว่าดูไม่ออก ไม่ใช่ว่าโดนหลอกหรือว่าอะไรนะครับ ไม่ต้องไปดูอย่างอื่นเลยนะครับ ดูเลขสี่กับเลขศูนย์กับพื้นผิวเหรียญก็พอ ของแท้ของไม่แท้นะครับ ดูนะครับ หางเลข หางเลขห้านะครับ ดูหางเลขห้า เจียให้เป็นเลขสี่นะครับ เจียหางเลขห้าให้เป็นเลขสี่ มันจะเรียวมาก เจียออกแล้วมันจะเรียวมากนะครับ มันไม่เหมือนเลขสี่ธรรมชาตินะครับ มันไม่เหมือนเลขสี่ธรรมชาติ ก็ไม่รู้เขาทำได้อย่างไร เครื่องไม้เครื่องมือนี่ก็อาจจะมาตรฐานพอสมควรนะครับ เลขศูนย์ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเลขธรรมชาตินะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ ตัวเลขก็จะมีคม ก็จะมีคม มี มีแบบนะครับ แต่ตัวเลขเลขสี่กับเลขศูนย์นี่ดูไม่มีแบบ ดูแบบเป็นมนมนเรียวๆ เหมือนกับโดนเจียนั่นแหละนะครับ ดูพื้นเหรียญ พื้นเหรียญก็ดูน่าจะต่ำลง ผิดจากพื้นธรรมชาตินะครับ ส่งมาผมก็ดูผมก็ดูออกเลย ผมก็บอกว่าเหรียญปลอม แต่ผมขอซื้อให้ค่าเก็บ เนื่องจากว่าเป็นเป็นยายเฒ่าแก่ แก่แล้วนะครับ ยายแก่แล้วที่ไปงานบวชในหมู่บ้าน แล้วก็เขาโปรยทานก็เก็บได้ เอามาให้ลูกให้หลานดู ลูกหลานก็บอกว่าเป็นเลข เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ มีราคา ถ้าผมโดนหลอกนะ ถ้าผมโดนหลอกก็ไอคนที่ส่งรูปมาให้ผมดูนี่ หลอกผมทั้งหมด แต่ผมก็รู้นะว่าเป็นเหรียญที่ดัดแปลง ที่ผมขอซื้อ ผมก็ขอซื้อมาเพื่อทำคลิปเพื่อรีวิวเพื่อไลฟ์สด ให้เป็นตัวอย่างกับท่านผู้ชม นี่คือเหรียญที่ดัดแปลงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ดูไว้เลยท่านผู้ชม ถ้าโดนกับท่านผู้ชมนี่แน่นอนจบกันเลย ถ้าไม่ไม่ทราบว่าข้อมูลเหรียญอย่างไรอย่างไร ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เซียนนะครับ จะโดนหลอกเลยนะครับ นี่คือเหรียญราคาสามร้อยซื้อมาเพื่อที่จะมาเป็นการที่ให้ข้อมูลแนะนำท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบชนิดห้าบาท ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญนี้เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญของทางช่อง ผู้ใหญ่ขายเหรียญเลยนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ซึ่งได้มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญนี้ก็มากับถุงเหรียญห้าบาทนะครับแลกมาคัด ก็ดูขอบนะครับดูขอบ ในถุงเดียวกันมีขอบทองแดงหมดเลย แล้วก็มีเหรียญนี้เหรียญเดียวที่มีขอบสีขาว ก็สงสัย เอ๊ะ เหรียญห้าบาทมีเหรียญอะไรปนเข้ามาถึงมีขอบสีขาวนะครับ ก็แกะมาดู แกะมาดูก็เป็นเหรียญห้าบาทปกติพระเศียรเล็กนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ที่แปลกก็คือขอบฟันเฟืองเป็นสีขาวนี่แหละ แล้วก็บางน้ำหนักก็จะอยู่ที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับทำคลิปวิดีโอหรือว่าไลฟ์สด ท่านผู้ชมดูก็บอกว่าเหรียญโดนตะไบเหรียญชำรุดนะครับ ก็คือคนที่ว่าเหรียญโดนตะไบเหรียญชำรุด คนไม่มีประสบการณ์เรื่องเหรียญไม่ใช่เซียนว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ แต่เหรียญนี้ผมได้ส่ง ส่งรูปไปถามร้านดังระดับประเทศแล้วนะครับ เขาบอกว่าเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญที่ผลิตในกรมธนารักษ์นะครับ ไม่ใช่ไม่เป็นเหรียญที่ไม่ได้ผลิตอยู่ในกองกษาปณ์หรือว่ากรมธนารักษ์นะครับ จริงหรือไม่จริงก็ไม่ทราบนะครับ เขาว่างั้นนะครับ ผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับ เพื่อที่จะ รอราคาแต่ถ้าถามว่ามีกระแสไหมก็ยังไม่มีกระแส นะครับ ไม่มีกระแสก็เลยไม่มีความนิยมก็ไม่มีราคาซื้อขายกันนักสะสมรุ่นเก่าผมว่าอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหรียญแบบนี้มีจริง นะครับผมว่าถ้านักสะสมรุ่นเก่ารู้หรือว่านักสะสมรุ่นเก่ามี ผมว่าเหรียญนี้ น่าจะ เข้ารับการประเมิน นะครับแน่นอน นะครับ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนช่อง นะครับ ต้องการ ผมก็เปิดราคาไปที่ ห้าพัน นะครับ ท่านก็ บอกว่า มันแรงจนเกินไปก็ ผมก็ลด นะครับถ้าเป็นท่านอื่นไม่ใช่สปอนเซอร์สนับสนุนช่องนะครับ ผมไม่ให้แน่นอน นะครับผมมีสองเหรียญผมก็เลยให้ผู้สนับสนุนช่องของผมไปหนึ่งเหรียญและผมก็เก็บหนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าเป็นท่านอื่นๆนะครับผม ไม่ให้แน่นอน นะครับผมปล่อยในราคาเหรียญละ ห้าพัน นะครับสำหรับเหรียญนี้ นะครับท่านใดที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเหรียญ ในลักษณะแบบนี้ก็ลองหาข้อมูลดูนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันคลิปวิดีโอต่อไปกับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล สวัสดีครับ